พาชมทุ่งนานะจ๊ะ วันนี้จะไปนากัน ไป เมื่อคืนฝนตกจ้าเพื่อนๆ ไปนาไปนา <laughs> มาดูข้าว ไปดูข้าวกันนะคะ อันนี้เขาปลูกเนเปียไว้ข้างข้างทางที่จะไปนาจ้ะเพื่อนๆ ได้ประโยชน์นะนี่ ไว้ให้วัวกิน สวยไหมเอ่ย สวยเนาะ สวยงามมากเลย อันนี้เราปลูกไว้เที่ยวเดียวได้กินตลอดนะเพื่อนๆเนี่ย ต้นเนเปียของเราเองจ้า ปลูกไว้ให้วัวนะคะ หญ้าเนเปียวิตามิน กินแล้ววัวอ้วนจ้าเพื่อน ถ้าเราจะขยายพันธุ์เราก็ตัดลำมัน ตัดลำอย่างนี้นะ ขุดกอไปเรื่อยๆ ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆจ้าเพื่อนๆ ไปนาจ้าเพื่อนเอ้ย ธรรมชาติบ้านนอกบ้านนานะคะ พาชมทุ่งนา โอ้ย ฝั่งทางโน้นเราก็ปลูกอ้อยยังเพื่อน ทางโน้นปลูกอ้อย มีแบ่งปลูกอ้อยแล้วก็ปลูกข้าวจ้ะ นะทางนั้นก็ปลูกอ้อยนะเพื่อน อันนี้เขาอยู่แบบพอเพียงนะ เกษตรผสมผสานทำหลายๆอย่างทำอย่างเดียวมันไม่พอเพื่อน ทำอย่างเดียวไม่พอเนาะต้องทำหลายๆอย่าง ต้องทำหลายๆอย่าง อ้อยก็งามอยู่นะอ้อย ไปนากันนะคะ ข้าวอยู่ทางโน้นอันนี้เดินเดินไป ดูอ้อยแล้วก็ไปดูข้าวข้าวอยู่ทางโน้น อุ้ย เพื่อนๆจ้า พี่มีอะไรจะโชว์ พ่อ เห็ดเห็ดเห็ด เก็บเห็ดก่อนเรียกคุณสามีเก็บเห็ด อันนี้เขาอยู่แบบ เราเห็นอะไรเราก็เก็บไปเพื่อนๆนะ เห็ดตัวนี้เห็ดใหญ่มากเพื่อน เห็ดอะไรคือใหญ่แท้ เดี๋ยวพามาดูเห็ดนะคะ ปื๊ดดอกเห็ด เห็ดอะไรนี่ ต้องถามพี่สาวว่าพี่สาวเขาจะถนัดเรื่องเห็ดมากเอ้ย ดอกเบลเลอร์เบลาเลยเพื่อนเอ้ยนี่ลูกมันก็มี เห็ดใหญ่มาก เห็ดใหญ่ไหมเพื่อนๆดอกเห็ดใหญ่ไหม <laughs> เก็บเห็ดกันก่อน <laughs> bye bye เก็บเห็ดกันก่อนจ้า ไอ้ดอกใหญ่มากเลย เนี่ย <laughs> มามาคุณเรียกคุณสามีมาเก็บเห็ดนะมาแล้ว
เบื่อนี่หว่า
ไม่ไม่ใช่เห็ดไอ้นั่น เดี๋ยวเอาไปให้ป้าดู เห็ดอะไรนะเขาเรียกเห็ดไอ้นี่นะดูดอกอะ ดอกบัตตูมมาเลยเลยเก็บเห็ดก่อน
เบื่อนั่นแหละ